นะครับทางจังหวัดนครพนมเพิ่นได้มีการส่งมอบบ้านโครงการบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติเพื่อชาวนครพนมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นายปรัชญาอุ่นเพชรวรากรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมในฐานะประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมนางธนวรรณอุ่นเพชรวรากรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการครับภาครัฐภาคเอกชนผู้นำชุมชนและกับประชาชนในพื้นที่ร่วมพิธีส่งมอบบ้านนะครับโครงการบ้านกาชาด เฉลิมพระเกียรติเพื่อชาวนครพนมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเป็นการส่งมอบบ้านให้แก่ครอบครัวนางสาวทองสาเจริญศรีบ้านเลขที่เก้าสิบสองหมู่ที่สองบ้านดงน้อยตำบลโคกหินแห่อำเภอเรณูนครครอบครัวของนายสิทธิ์พันนุมาตรครับบ้านเลขที่สองสี่หมู่ที่เจ็ดบ้านไส้มูลตำบลน้ำกำอำเภอธาตุพนมซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนการขับเคลื่อนการสร้างเฮือนเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมร่วมกับจังหวัดนครพนมดำเนินโครงการบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรตินะครับเพื่อชาวนครพนมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนหนึ่งอำเภอหนึ่งหลังจำนวนสิบสองอำเภอครับ ก็เพื่อเป็นการถวายพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทั้งนี้เองครับโดยมีวัตถุประสงค์มุ่งมั่นตั้งใจซอยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ยากไร้และก็ด้อยโอกาสในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยครับซึ่งก็เป็นพื้นฐานการดำรงชีพการแก้ไขปัญหาลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจคนในสังคมได้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงและก็แข็งแรงปลอดภัยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญครับของเรากาชาดในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ให้สามารถพึ่งพาเจ้าของได้ในระยะยาวเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและกับพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะโดยการก่อสร้างบ้านหลังนี้นะคะก็ได้รับงบประมาณนะคะสนับสนุนจากสภากาชาดไทยและภาคีเครือข่ายภาคเอกชนในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมเองเป็นเงินทั้งสิ้นนะคะจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทถ้วนนะคะซึ่งครอบครัวที่ได้รับมอบบ้านก็เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามวัตถุประสงค์ของโครงการนั่นเอง